ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับอ่ะนะครับ เดินทางมาถึงผมแล้วนะครับ นี่คือพระขุนแผนแสนล้านรุ่นหัวใจขุนแผนนะครับเพิ่งปลุกเสกไปสดๆร้อนๆนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 2 พฤษภาคมนะครับปลุกเสกที่ธรรมอุทยานนะครับ รุ่นนี้ออกธรรมอุทยาน เมื่อวานนี้หลวงปู่ศิลาท่านเมตตาปลุกเสกอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวอย่างเข้มขลังนะครับ ผมมียอดแค่ 2 ลังเท่านั้นนะ2ลังก็คือ 200 องค์นะครับ ตอนนี้รายการลุ้นเนื้อมีคนจับจองเป็นเจ้าของในห้องหัวใจกันเต็มหมดแล้วนะครับ ใครที่สั่งจองไม่ทันนะครับ เดี๋ยววันนี้มีรายการแจกทาน ผมคิดว่าองค์นี้น่าจะเป็นแจกทานนะครับ เดี๋ยวมาดูในลังว่ามีรายการแถมยกลังหรือไม่นะครับ รุ่นนี้นะต้องบอกว่าสร้างน้อยเหลือเกินนะครับ สร้างเพียง 160 ลัง หรือเท่ากับ 16,000 องค์เท่านั้นนะครับ มีมวลสารมากมายทั้งเกศาจีวรหลวงปู่ศิลานะครับ แล้วก็ข้าวก้นบาทรวมไปถึงมวลสารว่านผงต่างๆนะครับ ที่หลวงปู่ศิลาท่านมอบมาเป็นมวลสารแล้วนะครับ รุ่นนี้นะเพียงรุ่นละ 350 บาทนะส่งฟรี แต่ว่าตอนนี้ยอดจองเต็มหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูรายการที่เป็นแจกทานก่อนนะครับ องค์นี้คิดว่าเป็นแจกทานนะครับ นี่หน้ากล่องนะ สวยๆแบบนี้นะครับ ที่ระลึกบูรณะรูปเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะฮะอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ศิลานะฮะชัดเจนนะฮะออกธรรมอุทยาน นี่สวยมาก องค์นี้เท่าที่มองน่าจะเป็นจินดามณีนะครับ คิดว่าเป็นเนื้อจินดามณีนะครับ อุ้ยสวยนะ ลูกค้าดูครับผมคิดว่าเป็นจินดามณีนะครับ ขุนแผน หัวใจขุนแผนนะครับ พระขุนแผนแสนล้านเป็นพิมพ์นะพระพุทธรูปปางมารวิชัยในซุ้มเรือนแก้วนะครับ เป็นศิลปะแบบล้านนาล้านช้างนะขออภัยนะเป็นศิลปะแบบล้านช้างนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่ ผมคิดว่าเป็นเนื้อจินดามณีนะครับ ผิวแบบนี้นะ ผิวน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้เป็นจินดามณีแน่นอนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้ยังไม่มีใครจับจองนะครับ ยังไม่มีใครจับจองนะครับ องค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่ 300 บาทครับผม สวยๆ ครับ นี่นะครับ ท่านไหนจะรับองค์นี้แจ้งมานะครับ 300 บาท ขออนุญาตเปิดไว้ครับ ขออนุญาตเก็บเข้ากล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นเนื้อนะครับ รายการลุ้นเนื้อนะครับ หนึ่งลังนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะแกะคละทั้งสองลังนะครับผม ครับ มาดูกันนะฮะ หนึ่งลังนะฮะ เดี๋ยวจะคละไปทีละลังนะครับ มีดก็ไม่คมนะฮะ นะฮะ มีใบรายการด้านในนะครับ นี่นะ นี่รายการลุ้นเนื้อตามนี้เลย สวยมากนะ ผมการันตีว่าสวยทุกองค์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเขามีแถมยกลังหรือไม่นะครับ หรือว่าองค์เมื่อสักครู่นี้เป็นแถมยกลังนะฮะ 100 องค์นะ สักครู่นะ โอเค ไม่มีแถมยกลังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคละเลยนะครับ ขออนุญาตคละเนื้อเลยนะครับ ไม่มีแถมยกลังนะครับ ชัดเจนนะ 100 องค์ครับ 100 ลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ครับ ผมคงไม่สามารถนะครับที่จะแกะรายการลุ้นเนื้อเป็นตัวอย่างให้ชมได้นะครับ เนื่องจากว่ารายการลุ้นเนื้อนั้นยอดจองเต็มหมดแล้วนะฮะ เว้นเสียแต่ว่าจะมีตีกลับมาหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ นะฮะ คละกันพอหอมปากหอมคอนะครับ หลังจากคละเสร็จก็เดี๋ยวผมจะติดหมายเลขนัมเบอร์ลุ้นนะครับ 1 ถึง 100 ให้ดูนะครับ นะ มั่นใจได้เลยว่าทุกท่านนะครับ จะได้ลุ้นเนื้อกันทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ได้ลุ้นเนื้อ ได้ลุ้นหน้ากากทองคำนะครับ ได้ลุ้นออปชั่นต่างๆ นะครับ มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีการเลือกที่รัก ไม่มีการมักที่ชังนะครับนะ เพราะว่าทุกคนทุกท่านคือผู้มีพระคุณของผมนะ เสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคนทุกท่านนะ ดังที่ผมได้พูดได้กล่าวทุกคลิปนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมนะขออนุญาตไปแปะหมายเลขนัมเบอร์ลุ้น 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้นนัมเบอร์ 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับ ส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมนะครับ วันนี้วันเสาร์เนาะ ไปรษณีย์เขาปิดบ่าย 3นะฮะ วันนี้ส่งไม่ทันแล้วนะครับ ส่งวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันที่ 4 พฤษภาคม ขอเวลาไปรษณีย์ไทยทำงานสัก 3 วันนะครับ ไม่เกินวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ทุกท่านต้องได้รับพระขุนแผนแสนล้านนะครับ หากเกินวันที่ 7 พฤษภาคมแล้วท่านไหนยังไม่ได้รับพระ ก็เดี๋ยวแจ้งผมเข้ามาด้วยนะครับ ผมจะได้เช็คให้นะครับ ว่าของท่านถึงไหนอย่างไรนะครับ องค์นี้นะครับที่ผมแจ้งไปนะฮะ เป็นรายการแจกทานนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่ะ มาดูกัน เป็นรายการแจกทานครับ สวยๆเลย เป็นเนื้อจินดามณีนะ ผมว่าผมมองเป็นจินดามณีนะ ตอกแจกตอกสลอเลข 786 นะครับ นี่สวยๆเลยลูกค้าดู เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ สวยๆครับ เห็นนะ เป็นเนื้อจินดามณีนะ ผมมองเป็นจินดามณีนะฮะ นี่เนี่ยสวยมากเลย น้ำตาลแบบนี้สวยมาก จินดามณีครับ มีโรยพลอยเสกด้วยด้านหลังนะครับ องค์นี้นะ นี่ ในซุ้มเรือนแก้วนี่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ แล้วก็มีกุมารเงินกับกุมารทองในซุ้มเรือนแก้วนะ ลายกนกสวยงามนะครับ เป็นพิมพ์พุทธศิลป์แบบล้านช้างนะครับ สวยนะครับ ขุนแผนพิมพ์ทรงล้านช้างสวยมากนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ยท่านสืบสายพุทธคมมาจากสมเด็จลุนนะ ก็เป็นสายสปป.ลาวนะ สมเด็จลุนนะครับ ก็เป็นสายล้านช้างอยู่แล้วนะ ขุนแผนในสายหลวงปู่ศิลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพิมพ์ทรงออกแนวล้านช้างนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้เลยนะ สายอีสานบ้านเรานะครับ สุดเข้มขลังนะครับ ใครได้ไปองค์นี้ผมก็ดีใจด้วยนะครับ เปิดไว้ที่องค์ละ 300 บาท จัดส่งฟรี ไม่มีบวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียว ไม่ว่าท่านจะโอนเงินหรือท่านจะเก็บเงินปลายทาง ผมก็ส่งให้ท่านฟรีนะครับ ชัดเจนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดู เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูนะครับ องค์นี้นะ เดี๋ยวโชว์กล้องใหม่ซะหน่อยนะครับ นี่นะครับ ดูซิว่ากล้องใหม่จะทำงานดีแค่ไหนนะ มาดูกันนะครับ นี่ โอ้โห ดูหน้าพระ จมูก พระผงเนี่ย ถ้าเกิดว่าบล็อกไม่สวยจริงเนี่ย จะไม่เห็นจมูกอย่างนี้นะทุกท่าน เห็นนะ จมูก ตาเนี่ย ปากเนี่ยขึ้นมาเป็นสันเลยนะ จมูกเนี่ยนะ ลองดูนะ เนี่ยจมูกเนี่ยขึ้นมาเป็นสันเลยนะครับ เนี่ย ดูหน้ากุมารเงินแล้วก็กุมารทอง นี่ชัดเจนนะครับ คือผมจะบอกว่า พิมพ์เนี่ยค่อนข้างสวยนะ พิมพ์สวยมากเลยนะ ลายกระนงกระนงโอ้คมจริงๆฮะ ดูด้านหลังครับ ดูยัน นี่ ชื่อรุ่นหัวใจขุนแผนครับนี่ นี่ยันหัวใจขุนแผนครับ สวยมากเนี่ย ดูด้านข้าง ตัวนี้คือ โค้ดสลอนะฮะ แล้วก็ตอกแจกนะครับ เลข 986 นะครับนี่ชัดเจนนะ เลข 986 ตอกโค้ดนี่ มวลสารนี่อัดแน่นนะครับ เปิดที่ 300 บาทนะทุกท่าน ท่านไหนจะรับแจ้งมาเลย สวยงามจริงๆครับนะ ดูฮะ สวยกว่านี้มีอีกไหมครับ เหลือแค่องค์เดียวครับดูพิมพ์สวยมากเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจองค์นี้ก็แจ้งเข้ามานะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูกันใกล้ๆอีกทีหนึ่งดูฮะ รายละเอียดความคมชัด จมูกนี่ขึ้นเป็นสันเลยเห็นไหมเนี่ย ดูเงี้ยจะชัดเห็นไหมเนี่ยจมูกขึ้นเป็นสันเลยนะครับ คือจมูกสวยจริงผมอยากให้เห็นเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึงเนี่ยชัดไหมลูกค้าเห็นจมูกพระไหมโอ้โหดูฮะท่านจะหาพระผงที่จมูกสวยแบบเนี้ยจะหาจากไหนครับ ท่านดูสิ ดูจมูกพระก่อนโอ้โหอย่างสวยครับดู เห็นไหมชัดเจนไหมขึ้นเป็นสันอย่างนี้เลยฮะสวยจริงๆครับนะ คือโอ้โหราคานี้นะเขาประมูลกันจบนี่500นะแจกทานเนี่ยนะครับ ดูฮะเนี่ยดูโค้ดซะก่อนพระแท้นะโค้ดต้องตอกอย่างนี้เลย เป็นโค้ดตอกลึกๆอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมสวยมากนะครับนี่ดูจมูกพระผมสะออนนะผมสะออนหลายจมูกพระนี่นะดูจมูกครับ โด่งเป็นสันเลยอู้สวยมากนะครับ ก็เปิดที่300 บาทครับทุกท่านท่านใดสนใจก็แจ้งเข้ามานะครับนะครับนี่ครับ นี่นะครับ สวยมาก เปิดไว้ที่ 300 บาทครับทุกท่านครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลังที่สองกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันลังที่สองนะครับ ลังที่สองนะ รายการนี้เป็นรายการแจกทานครับผม เป็นรายการแจกทาน เดี๋ยวผมให้ดูองค์แรกก่อนนะครับ นี่นะ เป็นเนื้อจินดามณีแน่นอนนะครับ รายการแจกทานนะ เขาจะดูเลขด้านข้าง เมื่อกี้ผมก็งงอยู่ว่าคุณเลขตรงไหน นี่นะ ชัดเจนไหมลูกค้านะ ตอกแจก ตอก สล สล ย่อมาจากอะไรครับ สล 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 แปลว่าอะไร นี่นะ สล ย่อมาจากศิลานะครับ ก็คือชื่อหลวงปู่ศิลานั่นเองนะฮะ ตอกแจก อันนี้เลข 986 นะครับ ก็เปิดเอาไว้ที่ 300 บาทนะครับ กล่าวคำใดก็เป็นคำนั้น ยืนยันเป็นคำสัตย์ชัดเจนนะครับ นะ ตูมตามพูดแล้วไม่มีคืนคำครับ เปิดไว้ที่ 300 บาท แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเห็นเขาประมูลกันในเมื่อวานนี้ องค์นี้น่าจะประมาณเป็นพันนะครับ ประมูลจบเป็นพันนะฮะ เป็นรายการแจกทานนะครับ แต่ว่าผมบอกว่า 300 ก็คือ 300 ทุกท่านนะครับ ชัดเจนแน่นอนนะ ท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะครับ โอเคนะครับ มาดูลังที่สองนะครับ ลังที่สององค์นี้ เป็นแจกทาน อุ้ย เนื้ออย่างสวยทุกท่านดูสิ เนื้อสวยมาก ดูสิ ดูความสวยฮะ เป็นประกายแวววาว วิบวับวิบวับเหมือนเพลงเขาร้องเลย อุ้ย สวยมากนะครับ ดู อันนี้เลขอะไร ตอกแจกครับ แล้วก็ตอกคด สล ย่อมาจากศิลานะ หรือว่าหลวงปู่ศิลานั่นเองนะฮะ เลข 1914 นะครับ 19 14 นะครับ ถ้า 11 12 ต้องพิซซ่าฮัทนะครับ นี่นะ งามๆ ครับผม ด้านหลังก็เป็นคาถาหัวใจขุนแผนครับ นี่ อู้ สวยจริงๆ นะเนี่ย รุ่นเนี้ย ดูสิ สวยมากนะครับ องค์นี้ก็เปิดที่ 300 บาทเช่นกันนะครับ นะ ท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะครับ นะ อ่ะ โอเค ทีนี้ขออนุญาตตัดลังนะ รายการลุ้นเนื้อ เดี๋ยวตัดลังคละให้ดูเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวล่ำเวลานะครับ อ่ะ ครับ วันนี้เรารีวิวกันนอกสถานที่นะครับนะ ได้ยินเสียงนกเสียงกานะ ก็ธรรมชาติดีครับทุกท่านนะครับ รีวิวกันที่ สถานที่นอกสถานที่นิดหนึ่งนะ นี่สวยงามมาก คือหลายท่านที่เคยไปวัดหลวงปู่ศิลาก็จะเห็นองค์หลวงปู่เนี่ยรูปเหมือนท่านเนี่ยนะฮะ หลายท่านก็จะได้เห็นรูปเหมือนท่านที่เป็นทาสีเป็นเหมือนองค์จริงนะครับ นะเขาสร้างพระขุนแผนรุ่นนี้มาเพื่อที่จะนะนำปัจจัยตรงนี้มาบูรณะรูปเหมือนให้เป็นสีทองนะทาทองทั้งองค์เลยนะสวยงามมากปัจจุบันใครที่ได้ผ่านไปทางวัดหลวงปู่ศิลาน่าจะเห็นกันดีนะว่ารูปเหมือนจะเป็นสีทองแล้วนะครับนี่อ่ะโอเคนะครับ รายการลุ้นเนื้อก็เดี๋ยวคระเนื้อเหมือนเดิมนะครับคระเนื้อให้ชมเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้ไม่มีแถมยกลังนะครับนะชัดเจนนะครับ รายการลุ้นเนื้อนะครับ ไม่มีแถมยกลังนะครับ รุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคระเนื้อให้ชมเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ 100 ลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้มีคนจับจองหมดแล้วนะครับ ยกเว้นแต่รายการแจกทานนะครับ รายการแจกทานว่าง2องค์ องค์ละ300 บาทนะครับ มี2องค์นะนี่คละกันเลยนะครับ องค์ไหนเป็นองค์ไหนก็ไม่มีใครรู้นะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยเขาจะปิดซีลทึบมาอย่างนี้เลยนะครับ ให้ทุกท่านไปลุ้นกันเอานะเห็นนะไม่มีใครมองเห็นนะครับว่าด้านในเป็นอย่างไรนะครับ จะเป็นเนื้ออะไร จะฝังตะกรุดทองคำจะฝังหน้ากากทองคำนะครับ หรือฝังเพชรฝังพลอยท่านก็ไปลุ้นกันเอานะครับ ในราคาเพียง350 บาท แต่ว่าตอนนี้ยอดจองเต็มหมดแล้วนะครับอ่ะลากกันพอปากคำคอนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไปแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะส่งให้นะครับ ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ ผมขออนุญาตหยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับ นี่คือลังที่2นะครับอ่ะลังที่2นี้นะครับ มาดูรายการแจกทานนะฮะแจกทานที่เขามาในลังนะครับนี่นะแจกทานนะครับ ตอกแจกชัดเจนนะตอกโคดสลอย่อมาจากชื่อหลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะฮะสวยงามมากครับทุกท่านดูครับ เป็นเนื้อจินดามณีนะผมดูแล้วนะเป็นจินดามณีแน่นอนนะครับนี่องค์นี้เลข1914นะ1914ตอกแจกชัดเจนนะเปิดไว้ที่องค์ละ 300 บาท ท่านไหนสนใจพิมพ์ปิดเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์นะทุกท่านนะ โทรมาครับ 095 325 7778 แล้วก็ ID Line ผมนะฮะที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับนะไม่ต้องคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เราก็นะมันติดต่อกันไม่ได้อะคอมเมนต์นะ <laughs> โทรมาดีกว่านะครับ ID Line มานะครับนะแอดไลน์มานะครับ หรือจะโทรมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับ องค์นี้ก็เปิดที่ 300 บาทนะทุกท่านนะ นี่นะครับสวยๆเห็นไหมฮะสวยมากเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูครับ นี่นะ เป็นเนื้อ ผมมองแล้วเป็นจินดามณีนะครับนี่ สวยมากนะครับ เปิด 300 บาทเช่นกันนะครับนี่ท่านไหนจะรับก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับนะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้คงไม่ได้ส่งนะฮะเพราะว่าวันนี้ขณะนี้ก็เวลาเกือบ4 โมงเย็นแล้วนะครับนะที่ผมกำลังบันทึกคลิปอยู่ในขณะนี้ ส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับนะส่งวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันที่4 พฤษภาคมขออภัยนะครับวันพรุ่งนี้วันที่ 4 พฤษภาคมนะครับนะพัสดุน่าจะถึงทุกท่านนะครับ ไม่เกินวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ขอเวลาไปรษณีย์ไทยทำงานนะฮะสัก 3 วันนะไม่เกินวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับ หากเกินวันที่ 7 พฤษภาคมแล้ว ท่านไหนนะครับ ยังไม่ได้รับพัสดุก็แจ้งผมมานะครับ ผมจะตรวจเช็คให้นะครับ ว่าพัสดุของท่านติดค้างอยู่ณที่แห่งหนตำบลใดนะครับ ก็แจ้งเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ